อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อ่าอยู่กับฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ ช่วงเย็นนะครับ อ่ะ เกือบห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ลูกค้ามา สั่งของนะครับ เป็นวัสดุก่อสร้างนะครับ ต่อเติมนะครับ ต่อเติมทำประตู ทำประตูเหล็กนะครับ ประตูเลื่อน ประตูเหล็กนะครับ ประตูเหล็ก ประตูเหล็ก ก็จะเป็น ใช้เหล็กกล่องนะครับ ก็จะมีสองคูณสองกับ นิ้วคูณนิ้วนะครับ อ่ะมาสักค่ำเลยครับวันนี้ก็จัดส่งให้เลยนะครับนี่ พนักงานก็บอกว่ากำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับ ก็กลายเป็น จัดไปครับเที่ยวสุดท้ายนะครับ ส่งเสร็จก็ประมาณหกโมงกว่าๆพอดีนะก็ไม่เป็นไรครับ เราอยากส่งอยู่แล้วครับ อันนี้เที่ยวเดียวนะครับ ไปเที่ยวเดียวนะครับ เที่ยวเดียวก็ โอเคนะครับ อยู่ที่สองหมื่นกว่าๆนะครับสองหมื่นกว่า ใช้เป็นเหล็กหนาทั้งหมดเลยนะครับ ใช้เป็นเหล็กหนาทั้งหมดเลยก็มี หินทรายปูนนะครับ หินทรายปูนนะครับ ก็ไปหกล้อทีเดียวคุ้มนะครับ ก็จะเป็นทรายสามหินสองนะ ไปคันเดียวกันเลยนะครับ ถ้าไปรถเล็กก็ต้องสองคันนะครับสองเที่ยว น้ำมันมันแพงครับ ต้องไปเที่ยวเดียวให้มันจบนะครับ นิ้วคูณนิ้วเดอร์สิบสี่ นิ้วคูณนิ้วสิบสี่เส้น สองคูณหนึ่งสิบสอง ใส่สองข้าง หนึ่งอันนี้ตัวหนาปึ๊กเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโอเคครบ ฉากสาม ฉากสาม เหล็กเพลา เหล็กเพลาสามนี่ครับเขาจะไปทำประตูนะครับนี่ เป็นเหล็กเพลาสิบสองมิล เฮ้ย โอ้ย แล้วก็โดนลูกค้าบ่นดีว่าปูนขาดไปให้เขานะ ไม่ระวังเลย นับดูก่อนครับครบหรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด แปดสิบเก้ายี่สิบครบ อ่า หมดแล้วเสื้อนบเราจัด อ้าวก็เป็นนิ้วคุณนิ้ว หลายรายการอยู่นะครับตอนนี้อยู่ที่สองหมื่นกว่านะครับ บินสุดท้ายพอดีนะครับ นี่ครับถ้าเป็นงานก่อสร้างก็จะประมาณนี้ครับจะมี มีเหล็ก นะครับ มีเหล็กนะครับปัจจัยสำคัญนะครับในการทำนะครับ แล้วที่ร้านก็มีครบเลยนะครับ สะดวกสบายนะครับลูกค้า ไม่ต้องเข้าในตัวอำเภอนะครับ แถมส่งเร็วด้วยนะครับนี่สั่งปุ๊บส่งปั๊บนะครับเนี่ย ก็ส่งเสร็จก็โอนเลยนะครับเนี่ย ลูกค้าประจำนะครับก็ เป็นทีมช่างนะครับที่ ที่มาซื้อกับเราตลอดนะครับช่างก็หางานได้เยอะนะ ช่างหางานได้เยอะนะครับ ช่างบอกว่าติดใจที่ร้านแล้วนะครับ อ่ะ ถ้าติดใจแล้วก็มาบ่อยๆนะครับก็ มีเครื่องดื่มให้นะครับอยาก นะ มาเหนื่อยๆก็มีเครื่องดื่มให้อยู่แล้วครับที่ร้านเรามีเครื่องดื่มเยอะครับ เออ เครื่องดื่มเยอะไม่ต้องห่วงครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือเป็นช่างนะครับ ถ้ามาเนี่ยไม่ต้องขาดอยู่แล้ว มีน้ำบริการนะครับมีฟรีนะครับ ลูกค้าก็เลยติดใจนะร้านนี้นะครับบริการดีนะครับ ส่งด่วนนะครับ ส่งด่วน ซื้อเยอะส่งฟรีครับผม ส่งฟรีแถมยังส่งเร็วนะครับ ที่ลูกค้า ติดใจก็คือการส่งนะครับจะผมจะเน้นส่งเลยนะครับจะไม่เน้น ไม่เน้น ไว้นานนะครับ เพราะรถเรามีเยอะนะครับ รถเล็กไม่ว่างเอารถใหญ่รถใหญ่ไม่ว่างก็เป็นรถเล็กวิ่งหลายเที่ยวก็ไม่เป็นไรครับให้ได้ได้ส่งนะครับให้ได้ได้ส่งภายใน ภายในครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่า ไว้นานไม่ได้นะครับมันจะเป็นบินซ้อนบินนะครับ ส่งเสร็จเราก็ได้เงินเร็วนะครับ อ่า หนึ่งคันรถก็อยู่ที่สองหมื่นกว่าบาทนะครับสองหมื่นกว่า ก็ได้วันละหนึ่งคันรถก็โอเคแล้วครับสองหมื่นกว่าบาทนะ แต่วันนี้ได้ได้หลายบินอยู่นะ ได้หลายบินอยู่นะครับพอ ก็โอเคครับกับช่วงหน้าฝนนะครับไม่เงียบนะครับ ไม่ถือว่าเงียบนะช่วงเกี่ยวข้าวเดี๋ยวจะให้ช่วงช่วงหว่านข้าว ก็จะเป็นช่วงวางปุ๋ยแล้วครับต่อไปก็ จะวางปุ๋ยแล้ว ปลอกปลอกปลอก เช็คของด้วย ฮะ หกสิบตัวนะ ขึ้นแล้วบ่
นี่ของช่างเต้
อ๋อ
ของ
ไหนเช็คของดิมีมีครบยัง
เป็นหนึ่งสี่
ต้องเช็คของทุกครั้งครับ อย่าให้ขาดอย่าให้เกิน จะได้ไม่เสียเที่ยวนะ สองหุ่นสองเส้นครบแล้วเนาะอ๋อดึงไว้แล้วโอเค ไปได้บ้านสะเดากอง นี่ครับเรียบร้อยครับขึ้นของก็ประมาณ สิบห้านาทีนะครับได้นะ สิบห้าถึง ยี่สิบนะ <coughs> โอเค ก็ สิบห้านาทีน่าจะไปถึงนะครับ ห้ากิโลไม่ไกลนะครับไม่ไกล ถนนใหญ่ครับ โอเค เห็นไหมครับเหล็ก ออกเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผมจะอยู่ จะสต็อกไว้ที่โกดังด้วยนะครับเพราะว่าหน้าฝนผมไม่ได้วาง ไม่ได้วางโซนนี้นะครับฝนมันสาด โซนหนึ่งก็เอาไว้ที่โกดังนะครับ ถ้าอันไหนขายดีก็จะ ไปยกมานะครับยกมา ยกมาเป็นมัดเลยนะครับแล้วก็ค่อยมาเรียงยังไม่มีเวลาเรียงนะครับนี่ก็รู้สึกว่า โล่งไปหลายช่องแล้วนี่ โล่งไปหลายช่องอ่ะเดี๋ยวเติมนะครับเดี๋ยวค่อยเติมนะครับ อันนี้ก็ได้เวลา ปิดประตูแล้วนะครับห้าโมงแล้ว ห้าโมงกว่าแล้วครับ ฝนเพิ่งหยุดนะฝนตก ฝนตกทั้งวันนะครับเพิ่งจะแดดออกเนี่ยครับ แดดออกได้ชั่วโมงหนึ่ง เนี่ยครับ ยังเปียกๆอยู่เลยครับ พายุเข้า โอเคนะครับคลิปนี้ ก็ลาไปก่อนครับโอ้ย คันนั้นขึ้นเหล็กไว้ครับยังไม่ได้ส่งนะครับนี่ ลูกค้าบอกว่า ไว้รอส่งพรุ่งนี้ครับ ขึ้นของไว้นะครับลูกค้าไม่อยู่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เหล็กต่อเติมนะครับที่ผม ขายดีนะครับพวกต่อเติมบ้านต่อเติม ที่จอดรถ พวกประตูนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับฟาร์มเจริญทรัพย์ สวัสดีครับ